นักเรียนแล้ววันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์นะโอเคเอาละนักเรียนเดี๋ยวครูเนี่ยจะมาสั่งการบ้านนะวันนี้ครูขอสั่งหน้าที่ยี่สิบแปดนะนักเรียนก็อย่าลืมไปทำมากันด้วยแหละไปละครูไปละ ครับผมคุณหนวดเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปทำมาเลยนะครับ ไปดูกันบ้าน เฮ้ยเด็กชายแต่ขอลอกการบ้านหน่อยได้ไหม เอากูไม่ได้ทำมาเองอ่ะความผิดเด็กชายเกมอ่ะ ลอก เสร็จแล้วโอเคนักเรียนตอนนี้ก็ได้เวลาเอาการบ้านส่งละอ่ะนักเรียนเอาการบ้านส่งครูเลย
คุณครูคะหนูจะมีอะไรจะฟ้องค่ะ คือเด็กชายเกมเขาลอกการบ้านเด็กชายเนิร์ดแล้วก็เตะเด็กชายเนิร์ดด้วยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเด็กหญิงเกตโอ้โหไม่แล้วเด็กชายเกมโธ่ทำเด็กชายเนิร์ดงั้นหรือ เออไม่ใช่นะครับครูก็คือผมไม่ได้ทำเด็กชายเนิร์ดเลยนะครับจริงๆผมไม่ได้ทำเด็กชายเนิร์ดเลยนะครับ จริงเหรอไม่โอเคนักเรียนเดี๋ยวครูเนี่ยจะดูกล้องวงจรปิดว่าเด็กชายเกมเนี่ยไปเด็กชายเนิร์ดจริงเหรอแล้วลอกการบ้านนะโอเคเดี๋ยวครูจะไปดูกล้องวงจรปิดแล้วฝากด้วยนักเรียนใครคุยจดชื่อด้วยไปละครูไปละ ลอก ครูได้ไปดูกล้องวงจรปิดมาแล้วสรุปก็คือเด็กชายเกมทำเด็กชายเนิร์ดวันนี้เด็กชายเกมตายเลย เฮ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวครูเดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิดนะว่า